ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเทพชายคนหนึ่งตั้งชื่อยาไปครับ เฮ้ยทุกคนจำผมได้เปล่า ผมคือใครเนี่ยคือใครรู้ป่ะ ผมคือระดับก๊อตของเกมนี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอัปเดตวันฮาโลวีนใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่วันฮาโลวีนหมายถึงว่า วันคริสต์มาสใช่ไหม เกมอื่นมันก็ต้องแบบเปลี่ยนเป็นธีมวันคริสต์มาสนะ โอเคยังเอาไม่ได้ อันตะกี้มันเป็นปืนใหม่ครับ ผมไม่รู้ว่ามันมาก่อน2จุดจุดจุดอะไรนะ น่าจะเป็น9มั้ง 2.9 มั้ง ไม่รู้อะ เอาเป็นว่าผมเพิ่งมาเล่นแล้วกัน ผมนึกได้มีโอกาสมาเล่นเกมนี้นะครับ เพราะเมื่อก่อนผมลบไปแล้วนะ แต่ที่ผมเห็นผมเก่งขนาดนี้ไม่ใช่เลยนะ ผมไปเขาเรียกว่าใส่โค้ดนะครับ แล้วก็ลงที่ตัวละครเดียวเลย <gasps> มาแล้ว เฮ้ยวันนี้มันด่านบอสนี่หว่า นี่ไงวันเทพอะ อ๋อไม่ใช่ เอ้ยผมบอกเลยปืนนี้โคตร เฮ้ย ไม่เสีย stamina ด้วย เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย อ่ะตอนแรกผมไม่เห็น เฮ้ย อ๋อ warp ปืนนี้มันแรงมากเลยนะ ตอนแรกนึกว่ากาก warp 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 ไปกินไฟฟ้าด้วย พาผมเป็นคีเนซึโนะยาบะแล้ว มา ผมเป็นนักสายดาบนะครับ ผมไม่ใช่สายปืนนะครับ ถ้าสายปืนมีแต่ปืนกลกับปืน ที่มันแรงที่สุด แล้วก็ซอฟคาลิเบอร์นะครับ แล้วก็ปืนบอสนะ ผมชอบแค่พวกนั้นนะ ผมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว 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 ผมแนะนำว่า combo กับ combo กระบวนท่าที่2ของมันอ่ะ ผมว่าดีนะ ไปเราไปสู้กับบอสกัน โอเคครับ บอส Snowman King เป็นบอสที่ง่ายที่สุดแล้วของในเกมนี้นะครับ หรือเปล่าวะ น่าจะง่ายที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ง่ายกว่าไอ้ต้นไม้อ่ะ อ๋อเป็นที่อะไร เป็นที่อะไร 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 ดึงมานี่ เอ้ย แม่งได้ลิ้น โอ้ย คิดถึงผมป่ะเนี่ย ที่ผมไม่ได้มาเล่นนานขนาดนี้ โอ้ย มัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับว่าเกมนี้เราตายแล้วเราจะพูดคำว่าอะไรนะครับ 8 12 4 โอเค กูไม่เอา อันนี้มันแช่แข็งได้ แล้วก็พอเวลาศัตรูมันตายใช่ไหม มันจะสามารถ เขาเรียกว่า ฟื้นชีพสโนว์มานะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปนะ โอเค ท่านผู้ชมผมก็กลับมาแล้วนะ อย่าสงสัยเลือดผมนะ ผม เอ้ยหรือว่าท่านผู้ชมตะกี้เห็นไปแล้วว่าผมตายตาแรก ใช่ไหมผมตายตาแรกใช่ปะ ตอนนี้ผม เฮ้ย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  ไม่ลิ้นไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ อะไรอะ นี่เหรอ เดี๋ยวเพิ่ง โอ้โหท่านผู้ชม นึกว่าจะตายแล้ว เฮ้ยโอ้โคตรเข้าข้างกูเลย
ชูแขนขึ้น
ผมเปลี่ยน
ชูแขนขึ้น
อ๋อเนี่ยเป็นอาวุธรวมนะครับ6มานา ยิงธนูไปดอก6ละดอก6ดอกเอาง่าย มาดิมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับเหมือนหล่อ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 ครับเหมือนหล่อครับ เหมือนหล่อครับ มาทำไอเกมนี้มาทำเหมือนหล่อนะ <laughs> พูดเรื่องกูเนี่ย เอาเลือด ไม่ใช่แบตเตอรี่เอาเลือด ท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าลืมมาแรกแรกเดี๋ยวไปสุ่มเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อน แต่ถ้าผมสุ่มเนี่ยเพราะว่าผมเป็นขั้นเทพไง แต่ก็โชคไม่ค่อยเข้าข้างเลย อ๋อตายตายเอาตาย เฮ้ย ตายแบบนี้เหรอ ไม่ ชี้หาย เรียกมัน แม่งไอ้ดาบอสอาวุธนี้สามารถพอมันเกิดเนี่ยอันเนี้ยเห็นปะมันจะดึงศัตรูมาตะกี้เนี่ยที่ผมให้ท่านผู้ชมดู อะไรวะ อะไรวะบอสอะไรวะ อะไรวะ อะไร อะไร อะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่ง บอสแม่งโหดนะครับ บอสแม่งโหดนะ โอ้ยท่านผู้ชมผมแหลก ท่านผู้ชมผมขอโทษผมน่าจะตาย โอ้ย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 เรียกบอสมาดิ เฮ้ยตอนนี้ผมว่าผมจบแน่นอนว่ะ โอ้ยแม่งก็แรงจังเลย ผมไม่น่าผ่านป่ะ เฮ้ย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  อย่าพึ่ง เอ๊ไม่ได้แอม ไม่ได้แอมกูหรอกไม่ได้แอมกูหรอกไอ้เหี้ยไม่ได้แอมกูหรอก เนี่ยไม่ได้แอมกูหรอกโนโนโน เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าบู กูต้องกรีดร้อง นี่แหละมันต้องเป็นแบบนี้ขั้นเทพอ่ะ กะจะให้กูเล่นปืนให้ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเล่นสายดาบ พูดผิด โอเค ขอตัดคลิป โอเคครับท่านผู้ชมเรามาสู่ช่วงวาระสุดท้ายของเรานะครับ โคตรโชคดีเลยว่ะ แต่วันนี้เราจะไม่โชว์ความแค้นให้กับท่านผู้ชมดู เนี่ยมันเป็นยังไง โอ้โอ้กูนี่นะเป็นยังไง กูป้องกันก่อน เฮ้ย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  เป็นยังไงอะเป็นยังไงเฮ้ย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  เป็นยังไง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  ท่านผู้ชม อะไรของกูเนี่ย โอ้ โฆษณามาเลยนะ ค้างแบบนี้ วิ ใครที่รู้ว่ามันตายกี่วิก็บอกผมด้วยนะครับ โอ้ย แล้วไม่ตัดคลิปด้วยนะสุดยอด โอเค โอเค มันไปตายด่านสุดท้ายบ้าไปเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ